สวัสดีค่ะ Home Visit และหญิงมาลิลีมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้หญิงพาคุณมาตามหาโครงการที่อยู่อาศัยในโซนทำเลบางใหญ่นะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการ Bangkok Boulevard เวสเกตนะคะ บ้านเดี่ยวโครงการดีๆ อีกหนึ่งโครงการค่ะจาก SC Asset ค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนี้นะคะ อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ฝั่งขาออกค่ะ และที่สำคัญคืออยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่นะคะ แค่ประมาณสัก 3 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาเดินทางไปที่สถานีรถไฟฟ้าเพียงแค่ 3 นาทีค่ะ เดินทางเชื่อมต่อเข้าย่านใจกลางเมืองได้แบบสะดวกสบายนะคะ สามารถไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน หรือในอนาคตค่ะ ก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะคะ ส่วนใครที่ขับรถนะคะ ก็สะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะ สามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนหลักในโซนนี้ได้ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนรัตนาธิเบศร์ถนนชัยพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์ค่ะ รวมถึงอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัตน์ด่านแจ้งวัฒนะและด่านฉิมพีนะคะ ที่สำคัญในอนาคตโซนนี้ค่ะ มีมอเตอร์เวย์กำลังจะเปิดให้บริการนะคะ นั่นก็คือมอเตอร์เวย์บางใหญ่บ้านโป่งกาญจนบุรีค่ะ จะทำให้การเดินทางของคุณเชื่อมโยงไปโซนต่างๆ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ พูดถึงทำเลดีแบบนี้คุณผู้ชม สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตของคุณ คือมีพร้อมและครบมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ นะคะเซ็นทรัลเวสเกตอีเกียบางใหญ่ค่ะ แหล่งไลฟ์สไตล์มอลล์ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ โรงเรียนโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานคือพร้อมมากสำหรับให้คุณได้ใช้ชีวิตง่าย ๆ ที่นี่ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ด้านในโครงการ Bangkok Boulevard เวสเกตแล้วนะคะ ก่อนอื่นหญิงจะมาพูดถึงระบบ Security ของตัวโครงการกันก่อนดีกว่านะคะ ประตูทางเข้าโครงการเนี่ยจะเป็นแบบ double gate นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Visitor ค่ะ ส่วนด้านหลังของหญิงค่ะ เป็นส่วนของ Resident หรือว่าผู้อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยเขาเป็นแบบ Triple Security มีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง รวมทั้งกล้องวงจรปิด CCTV กระจายอยู่ทั่วทั้งโครงการรวมๆแล้ว 74 จุดเลยค่ะ นอกจากนี้การเข้าออกก็สะดวกสบายนะคะ เป็นแบบ Easy Pass ค่ะ ขับรถเข้าไปประตูจะเปิดอัตโนมัติทันทีนะคะสำหรับผู้อยู่อาศัยค่ะ ส่วนถ้าเป็นบุคคลภายนอกต้องแลกบัตรไปตามระเบียบเลยค่ะ คลับเฮาส์ของที่นี่นะคะออกแบบเป็น 2 ชั้นค่ะสำหรับชั้น 1 จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ที่มีความยาวอยู่ที่ 25 เมตรนะคะ และแยกสระเด็กไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนชั้น 2 ค่ะ เป็นพื้นที่ฟิตเนส co-working space และ kids room ค่ะคุณผู้ชม ที่นี่นะคะพื้นที่ Clubhouse และตัวบ้านเนี่ยเขาออกแบบเป็น Universal Design นะคะ รองรับการใช้งานของคนทุกๆวัยนะคะทำทางลาดชันไว้สำหรับผู้สูงอายุใช้รถเข็น หรือว่าจะเป็นรถเข็นเด็กก็ได้ และบริเวณบันไดนะคะ จะมี stair lift ให้สำหรับผู้สูงอายุใช้บริการขึ้นไปที่ชั้น 2 ได้เลยค่ะ นอกจาก Clubhouse ตรงนี้นะคะ ด้านในโครงการก็ยังมีพื้นที่สวน สนามเด็กเล่น jogging track และโซนพักผ่อนสำหรับครอบครัวค่ะ บางกอกบูเลอวาร์ดเวสเกตค่ะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ซีรีส์ใหม่จาก SC Asset ค่ะ ออกแบบบ้านในสไตล์ยุโรปค่ะ โดยมีแนวคิดผสมผสานมาจากสถาปัตยกรรม แถบ French Riviera นะคะ ซึ่งเป็นเมืองทางชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งที่นี่มีแบบบ้านให้คุณเลือกมากถึง 4 แบบด้วยกันนะคะ แบบเริ่มต้นก็คือแบบนิสค่ะ แบบถัดมาค่ะก็คือแบบโมนาโกค่ะ และแบบที่เราจะพาชมกันวันนี้นะคะ เป็นแบบมาเซค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายไซส์ใหญ่ที่สุดนะคะ แบบโบนิฟาซิโอค่ะ ซึ่งบ้านหลังที่เราจะพาชมกันวันนี้เป็นแบบมาเซค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 70.1 ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ ใหญ่ ๆ เลย 327 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และ 3 ที่จอดรถค่ะ รวมถึงมีฟังก์ชันพิเศษนะคะ นั่นก็คือห้องพักผ่อนที่บริเวณชั้น 2 และมีห้องแม่บ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ด้านในตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่จอดรถที่สามารถรองรับรถได้ถึง 3 คันค่ะ และประตูทางเข้าบ้านเนี่ยจะมี 2 จุดนะคะ จากพื้นที่จอดรถตรงนี้เชื่อมเข้าบ้านได้เลยค่ะ และประตูที่โครงการให้ก็เป็นประตู digital door lock นะคะสำหรับจุดนี้ค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหลักจะอยู่ตรงนี้นะคะ และทางเดินของเขาก็ทำเป็นทางลาดชันที่สามารถใช้งานกับรถเข็นได้ด้วยค่ะ ประตูบ้านเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่นะคะ ซึ่งกระจกที่เขาใช้ก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงค่ะ ที่สำคัญคือประตูเนี่ยสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ เลือกได้ตามการใช้งานค่ะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะ เข้ามาสู่ด้านในบ้านแล้วค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นรับแขกนะคะ บรรยากาศน่าอยู่อาศัยมากๆ ด้วยความที่โครงการเขาออกแบบให้เพดานสูงอยู่ที่ 2.8 เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราอยู่สบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ บอกก่อนเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้โครงการตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียค่ะ ถ้าบ้านมาตรฐานนะคะ จะไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ คุณจะได้พื้นที่บริเวณชั้น1เนี่ยเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ผนังโครงการจะให้วอลเปเปอร์มาด้วยนะคะ ส่วนถัดมาด้านในตรงนี้เป็น double living ที่คุณสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวของครอบครัวได้ กรณีที่เวลาคุณพ่อคุณแม่มีแขกมานะคะ รับแขกโซนด้านหน้า ส่วนคุณลูกก็สามารถนั่งเล่นดูทีวี หรือว่าจะเล่นเกมมุมนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนที่ 4 ค่ะมาดูเร็ว เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งโครงการเขาออกแบบมาในแนวคิด Elderly Care Design Solution นะคะ รองรับการใช้งานสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ตามคอนเซปต์ Universal Design ค่ะ พื้นในห้องนี้นะคะก็เป็นแบบ absorption floor ค่ะ สามารถลดแรงกระแทกได้ดีนะคะ เวลาคุณลื่นหกล้มไปค่ะ และตรงนี้นะคะสังเกตดูดีๆ ไม่มีสเต็ปนะจากห้องนอนไปสู่ห้องน้ำเนี่ย คุณสามารถเข้าไปใช้งานได้แบบสบายๆเลยค่ะ ลดการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าจะใช้งานกับรถเข็นก็ได้ค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะก็แยกโซนส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้สะดวกค่ะ ไปดูโซนถัดไปนะคะจาก living area มุมนี้ค่ะ ก็เป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด 6-8 ที่นั่งได้สบายๆ แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านที่โครงการเขาตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียนะคะ ถ้าบ้านมาตรฐานที่โครงการเขาส่งมอบเนี่ย บริเวณนี้จะเป็นห้องนอนที่ 5 ค่ะ จะกั้นห้องไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครสะดวกอยากจะเปิดโล่งแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เป็นทางเข้าบ้านอีกหนึ่งจุดที่หญิงพาดูตั้งแต่ตอนแรกค่ะ เชื่อมไปที่พื้นที่จอดรถนะคะ ซื้อข้าวซื้อของมาขนเข้าทางนี้ได้เลยนะคะ และเชื่อมต่อไปที่พื้นที่ครัวค่ะ โครงการก็ออกแบบให้เป็นครัวไทยแยกส่วนกันชัดเจนค่ะ ใช้งานได้สะดวกนะคะ และเป็นสัดส่วนมากๆค่ะ คุณสามารถ built-in ชุดครัวรูปตัว L เข้ามุมแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ด้านหลังมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ให้ และมุมนี้ค่ะ เชื่อมต่อไปที่ลานซักล้างทางด้านหลังบ้านนะคะ ไปที่ห้องแม่บ้านได้ด้วยค่ะ มาดูที่ชั้น 2 กันต่อค่ะ ชั้นนี้นะคะ เพดานบ้านก็สูง 2.8 เมตร เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าพื้นเนี่ยจะมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นไม้สำเร็จรูป SPC ค่ะ ซึ่งสามารถทนรอยขีดข่วน กันปลวก และก็กันน้ำได้ดีค่ะ เรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าสำหรับชั้น 2 นะคะ พอคุณเดินบันไดขึ้นมาตรงนี้ค่ะ จะเป็น Family Area ค่ะ คุณสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวก็ได้ หรือว่าจะเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับชั้นนี้จะมีห้องนอน 3 ห้องนอนค่ะ และทุกห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวนะคะ Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนสำหรับเจ้าของบ้านนะคะคุณผู้ชมพื้นที่ใช้สอยใหญ่ ๆ เลย สามารถวางเตียงได้ถึง King Size นะคะ และมีพื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือสำหรับทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม และความพิเศษของห้องนี้ค่ะ เพดานของเขาสูงมากนะคะ จุดที่สูงที่สุดคือ 5.19 เมตร เพราะฉะนั้นจะได้ความโปร่งและอยู่สบายเป็นพิเศษเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าค่ะ เชื่อมต่อกับระเบียงหน้าบ้านขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถออกไปยืนรับลมชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์สบายๆได้ค่ะ ส่วนโซนนี้ค่ะเป็นมุม walk-in closet หรือว่ามุมแต่งตัวนะคะ ซึ่งคุณสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าตั้งแต่พื้นจรดเพดานได้เลยค่ะ มีพื้นที่เก็บของได้เยอะนะคะ และที่สำคัญคือมุมนี้โครงการออกแบบให้มีช่องแสงและหน้าต่างนะคะ เพื่อให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาทำให้ไม่อึดอัดและโปร่งค่ะคุณผู้ชม ต่อเนื่องด้านนี้ค่ะ เป็นมุมห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ มาดูห้องนอนที่ 2 กันต่อนะคะ ตำแหน่งห้องเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าบ้านเหมือน Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในนี่นะ สามารถวางเตียงได้ 5 ฟุตนะคะ หรือจะวาง King Size ก็ได้นะ ถ้าใครชอบนอนเตียงใหญ่ ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คือรายละเอียดของโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดเวสเกตค่ะ บ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่สไตล์ยุโรปจาก SC Asset นะคะ บนสังคมคุณภาพที่ให้คุณได้อยู่อาศัยในความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะทั้งโครงการมีเพียง 168 ยูนิตเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจบ้านในโซนบางใหญ่นะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ มาดูบ้านตัวอย่าง มาดูบรรยากาศสวยๆ แบบนี้ได้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ